มีหลายคนเนาะถามกันเข้ามาว่า แล้วเฮาควรมีเพศสัมพันธ์ในมื้อใดจึงจะสามารถมีลูกได้ง่าย คำตอบง่ายๆเลยก็คือควรมีเพศสัมพันธ์ในมื้อไข่ตก แล้วเฮาจะฮู้ได้แนวใดว่าไข่ของเฮาตกแล้วบ่ เฮาจะสามารถสังเกตหรือว่านับมื้อไข่ตกได้แนวใด อ่า ก่อนที่จะไปฟังเนาะ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วการนับมื้อไข่ตกเนาะ ควรที่จะใช้กับคนที่ประจำเดือนมาปกติทุกเดือนเนาะ เช่น อ่า วันที่ยี่สิบแปดของทุกๆเดือนประจำเดือนจะมา แล้วเฮาก็นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเป็นมื้อทำอิฐนับขึ้นไปฮอดสิบสี่มื้อเลย แล้วในระหว่างของวันที่สิบสองหาวันที่สิบสี่จะแม่นมื้อไข่ตกเนาะ แล้วเฮาควรมีเพศสัมพันธ์ในมื้อวันที่สิบสองนั่นเอง เพราะว่าอสุจิของเฮาสามารถมีชีวิตได้อยู่ถึงสองมื้อก่อนไข่จะตกนั่นเอง ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ในมื้อใดจึงจะสามารถมีลูกได้ ถ้าหากว่าไผเนาะมีคำถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อ